อุ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย
เอ้ย
ว้าย
มาแล้วเว้ย ไม่แห้วแล้วเว้ย เฮ้ย มาแล้วครับนะไม่แห้วแล้วครับผมนี่ ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยครับแต้มแรกเรามาแล้วกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อ โอเคครับไซส์สวยๆเลยครับผม วันนี้ได้สนุกแน่ครับนะ โอเคครับผม
เขาอยากถือปลาขึ้นไปด้วยเลย
มาแล้วครับนะแต้มแรกของเราครับวันนี้ไม่แห้วแล้วครับผม แต้มแรกมาแล้วครับยังไม่ได้เปิดคลิปเลยครับผมไม้แรก โอเคครับ
เจ๊งเขาเอาปลาใส่เนี่ยแล้วเขาหิ้วขึ้นมาจากตรงนี้ดีกว่าเอาไหม
สวัสดีครับนะสวัสดีนะที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่องน้าหลวงฟิชชิ่งแล้วครับ วันนี้ก็ ขอนอกใจคลองส่งน้ำ1วันครับนะปกติช่วงนี้ผมก็จะตกแต่ปลาสวายที่คลองส่งน้ำ วันนี้คลองส่งน้ำเขาหยุดสูบน้ำครับก็เลยออกมาล่าปลาเก็ดกันที่บ่อ200ไร่ ตามล่าน้องหมวยกับรถถังครับ ก่อนเปิดคลิปลงไม้แรกไปแล้วเราก็ได้มา1แต้มแล้วครับผมแต่ว่า อากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ครับช่วงนี้ มีทั้งลมทั้งฝนเลยครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันต่อครับว่าเราจะมีแต้ม2ให้นานาได้รับชมกันไหม ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยครับเมื่อกี้แต้มแรกดึงไปละ วันนี้เราก็มากับท่านผบ.ครับนั่งอยู่ด้านหลังเรานี่เอง ก็ถือว่ามากินบรรยากาศครับวันนี้ ไม่ร้อนแน่นอนครับแต่อาจจะมีหนาว โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับว่าจะมีแต้ม2ให้นานาได้รับชมกันไหม โอเคครับไปลุ้นกันเลยครับผม กลุ่มหัวลอกแล้ววัดก่อนคุณ นั่นแหละแล้วก็หมุน เดี๋ยว มาแล้วครับ ของนาง นางเยอะเองเลย เอา มันไม่เห็นมาปิดเบรกด้วยไหม เออนะปิดไว้เลยเออนั่นแหละ ปิดดิ ปิดแล้วมั้ง เออ เออมานะ เออ มันช้าแล้ว ช้าไปแล้ว
ปลามันพาลากเหรอ
เต็งช้าไง
ติดเหรอ
ได้โอ้โหติดอีกแล้วเหรอ
เหรอ
จะได้เหรอ
แต่เขาทำเมื่อก่อนแย่กว่านี้อีกอะ
เฮ้ยมาแล้วเว้ย เต็งเออเขาถ่ายวิดีโออยู่ เออมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเว้ย อะไร รู้เรื่อง
อ่ะแล้วสิ
โอ้ ไม่ใช่ ตัวใหญ่มีเลย พอได้อยู่ครับ
เฮ้ยได้อยู่
<laughs>
ยี่สก
เขาถ่ายอยู่ป่าวะเนี่ย
ไหม ยี่สกหรืออะไร
ยี่ตกน้อย โหย เล่นสักขาดเลย
ได้ ไอตัวเมื่อกี้เหรอ เหรอไอตัวที่ว่าเจ็บนะ
โอ้ยตัวนี้แหละ แว้นๆครับนะ เอาละนับแต้ม
เอามือกำสมิดเลย
<laughs> นี่นะ
ทำไมเสียงลอกแต่ไม่ดังอะ
ไม่ใช่
อะไรนะ ตัวใหญ่ไหม
ครับนะ วันนี้บ่อ200ไร่ก็ปลาไม่ค่อยเข้าเลยครับผม ก็วันนี้เข้ามาสี่ครับ ได้สองแล้วก็หลุดหนึ่งขาดหนึ่งครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเกือบ5 โมงเย็นแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเราก็น่าจะกลับมืดๆครับ เดี๋ยวถ้ามีผลงานก็จะถ่ายให้นาๆได้รับชมอีกครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม
หลุดเหรอ
ครับนะทริปล่ารถถังกับน้องหมวยของเราก็เดินทางมาถึง ช่วงสุดท้ายแล้วครับผม ก็วันนี้ มีผลงานให้นะได้รับชมกันสองแต้มครับ กินหกครับ ติดตอขาดไปสามแล้วก็หลุดไปหนึ่ง ก็วันนี้ อุปสรรคเราค่อนข้างเยอะครับนะ หมายที่เราเคยลงก็วันนี้ผมมาสายครับ ก็ไม่ทันเขา ก็เลือกลงตามหมายล่มๆก็ส่วนมากจะเจอแต่ตอครับย้ายสองหมาย ตอทั้งสองหมายเลยครับผม ก็มีกินนะครับผม ก็ถือว่าเหยื่อเรายังใช้ได้ครับ ก็วันนี้ผมก็มีผลงานให้น้าได้รับชมแค่สองแต้ม ก็เดี๋ยวเอาไว้ทริปหน้าเรามาแก้แค้นกันดีครับนะต้องมาล้างมือ <coughs> ก็เดี๋ยววันนี้สองคนเราก็ต้องขอลานาไปก่อนครับผม เอาไว้เจอกันทริปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้าหลวงฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับผมทริปนี้ขอลานาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ นี่นะครับนะ ผลงานของเราครับ ได้ รถถัง สองแต้มครับนะ ก็พอมีผลงานให้นะได้รับชมครับผม ก็วันนี้ก็มากับท่านผบ เดี๋ยวไว้ทริปหน้าเรามา แก้แค้นกันอีกครับ โอเคครับ